มันอดไม่ได้จริงๆนะครับ เวลาเห็นทางป่าทางดินนะครับ แม้นรถ Honda City 1.0 Turbo คันนี้ของบก.จะเป็นแค่รถรับลูกส่งลูกนะครับในเมืองเชียงใหม่ แต่เวลามาท่องเที่ยวป่านะครับ ในทางปกติมันเห็นทางดินแวบๆมันก็เกิดอาการคันขึ้นมานะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ก่อนถึงลานกางเต็นท์ดอยปุยครับมันจะมีช่องทาง ด้านขวานะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปถ้าใครค้างที่ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับเอารถเข้ามาจอด ได้ หรือใครอยากจะได้ feel ถ่ายรูปรถนะครับกับธรรมชาตินะครับ ลองขับเข้ามาดูกัน จะว่าไปนะครับรถขับเคลื่อน2ล้อหน้านี้นะครับ อย่าง Honda City เนี่ยนะครับหรืออีกหลายๆยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มีระบบเสถียรภาพการทรงตัวมี traction control ป้องกันล้อฟรีนะครับ พูดตรงๆนะครับมันสู้ได้ดีกว่า 4x2 ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะส่ายพวงมาลัยไปมาได้ ส่ายหาหน้าสัมผัสนะครับ เลือกหลุมเลือกร่องเวลามันติดกดคันเร่งอีกนิดหน่อยนะครับไอ้ที่มันล้อฟรีทั้งหลายมันก็จะจับล้อฟรีนะครับพูดได้ง่ายคุณสมบัตินี้เขาทำมาเพื่อให้ไว้ปีนตะกุยในทางลื่นๆนะครับในต่างประเทศก็เอาไว้สู้เนินหิมะแม้จะเป็น 4x2 ขับเคลื่อน2ล้อหน้าก็ตาม ผมเองก็เห็นทางอย่างนี้ก็เลยแหมลองซะหน่อยนะครับก็ไม่ได้ว่าต้องการที่จะให้ทุกคนนะครับมาทำตามนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ผมไปป่าไม่ลึกถ้าจะไปลึกๆจริงๆคุณต้องเตรียมเยอะกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอบเป็นเสียมนะครับถ้ารถติดลมต้องทำยังไงวิธีการขั้นตอนเอาแม่แรงขึ้นนะครับ ต้องทำยังไงนะครับเส้นทางนี้ก็จะไปถึงนู่นเลยครับผม อุทยานแห่งชาตินะครับลานกางเต็นท์ดอยปุยครับ มาชมภาพ slow motion นะครับเนี่ยครับเราขับไปทางปกตินะครับ พอจะถึงลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับทางเข้าจะอยู่ ทางขวามือเนี่ยครับผมนะครับเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ทางมันก็เป็นทางดินแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าไม่อยากเลี้ยวไปนะครับขับมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเจอลานกางเต็นท์ดอยปุยแล้วนะครับท่านก็จอดรถ ที่ลานกางเต็นท์ดอยปุยได้ นะครับอันนี้ก็เป็นทางปกติครับ ลานกางเต็นท์ดอยปุยนี้บอกตรงๆว่าเป็นสถานที่กางเต็นท์รับธรรมชาติที่ใกล้เมืองเชียงใหม่มากนะครับใกล้ถึงขั้นว่าโทษทีนะครับ กับแก้มหมดนะครับอุปกรณ์เครื่องเคียงหมดขับรถลงมาซื้อ ข้างล่างได้เลยนะครับมีระยะห่างจาก ข้างล่างอยู่แค่ประมาณ22กิโลเมตรเองนะครับจากสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
อันนี้ถามได้นะครับ
ลานกางเต็นท์ดอยปุยครับ สนับสนุนโดย Honda City Hatchback 1.0 Turbo โดยเชียงใหม่ Honda Automobile 053 350 300 และลำพูน Honda Car 053 525 115-7